สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่สละเวลามางานเปิดตัว The New Audi TT ในวันนี้นะคะเอิ่มอย่างที่ทราบกันค่ะว่าปีนี้เนี่ยทางบริษัทนะคะ จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ด้วยกันเนี่ยถึง ห้า รุ่นนะคะ ซึ่ง The New Audi TT เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่เราจะเปิดตัวในปีนี้ค่ะสำหรับไฮไลท์ของรถนะคะ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วย สี่ ล้อค่ะ หรือว่า quattro ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ Audi เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังใช้ Audi Space Frame หรือว่าตัวถังที่ทำจากอลูมิเนียมผสมเหล็กนะคะ ซึ่งจะให้น้ำหนักเบาแล้วก็เพิ่มความปราดเปรียวของตัวรถนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือรถ Audi เนี่ยจะเป็นรถคูเป้สองประตูที่มี สี่ ที่นั่งนะคะสำหรับบริการหลังการขายนะคะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ค่ะว่าจะได้รับบริการที่ได้มาตรฐานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ เรามีการลงทุนนะคะที่จะสร้าง Audi New Terminal นะคะ อยู่ที่ถนนเทียมร่วมมิตรรัชดานะคะ ซึ่งมูลค่ากว่าร้อยล้าน แล้วก็จะเปิดตัวเนี่ยในอีก สอง เดือน เมื่อถึงเวลานั้นจะเชิญพี่ๆไปร่วมนะคะ ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้เราได้การสนับสนุนเป็นอย่างดีจากบริษัทแม่ Audi เอ จี อะนะคะ เปิดตัวอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น
สิ่งที่คุ้มค่าของรถตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ TFSI นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะฉะนั้นรถคันนี้สามารถวิ่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย เพียงแค่ ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือในรุ่นนี้ระบบ quattro สามารถตั้งเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ โดยเรามีระบบที่เรียกว่า Audi Select Drive สามารถเลือกการทำงานของเครื่องยนต์และระบบต่างๆ ได้หลายแบบนะครับ ด้านหลังที่พิเศษก็คือเรามีสปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลังนี้จะทำงานอัตโนมัตินะครับ มันจะขึ้นมาเมื่อความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถลดลงได้เมื่อความเร็วต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นอกจากนั้นก็คือเราสามารถควบคุมสปอยเลอร์หลังจากข้างในได้ทำงานได้ สอง ระบบนะรถคันนี้มีระบบที่เราเรียกว่า quattro แต่ quattro ตัวนี้อย่างที่เรียนไปคือไม่ใช่ระบบธรรมดา เป็นระบบที่มี sport mode ด้วยนะครับ ระบบ quattro ดียังไงก็คือสามารถเข้าโค้งได้ดีกว่า เกาะถนนได้ดีกว่า และสามารถขับขี่ในทางลื่นที่ดีกว่ารถธรรมดาทั่วไป